รายงานผลการดำเนินงานตามระบบ และกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพ เพื่อเข้ารับการประเมิน IQA Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง สี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ มีวิสัยทัศน์ ผู้เรียนทุกคนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะอาชีพ ก้าวไกลด้วยเทคโนโลยี เป็นพลเมืองดี มีคุณธรรม อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนทั้งสิ้น สามสิบสาม ห้องเรียน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวไพเราะศรีทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวบุญยนุชพิมพา รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีผลการดำเนินงานตามระบบ และกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง สี่ มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ ห้า ปี โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย วิเคราะห์จุดเด่น สภาพปัญหา ปัจจัยภายในและภายนอกของโรงเรียน ด้วยเทคนิค สวอต มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ นำข้อมูลฐานที่เกี่ยวข้อง มากำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และจะทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา กำหนดโครงการและกิจกรรมจากการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาบุคลากร ให้มีทักษะทางวิชาชีพ ตรงตามความต้องการของครู นักเรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง สี่ มีการกำหนดแนวทางการพัฒนาสถานศึกษา จัดระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ ให้ครอบคลุมภาระงาน บทบาทหน้าที่ โดยใช้วงจรคุณภาพเดมมิงในการดำเนินงาน มีการวางแผนและกำหนดปฏิทินการดำเนินงานของทุกฝ่ายที่ชัดเจน มีการนิเทศ กำกับติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ เป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนด ควบคู่กับกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา สอดคล้องกับงบประมาณ และหลักธรรมาภิบาล ในการดำเนินกลยุทธ์ สู่ความเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง และเผยแพร่การดำเนินงานต่างๆของโรงเรียน ให้สาธารณชนรับทราบ ผ่านเว็บไซต์ และเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง สี่ มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ติดตามการประเมินตนเอง ตามกรอบแนวทางการประเมินคุณภาพมาตรฐานการศึกษา และมีการดำเนินการประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งสอดคล้องกับระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินภายในของสถานศึกษา พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก ใช้เครื่องมือประเมินที่หลากหลายและเชื่อถือได้ สอดคล้องกับสภาพจริง มีระบบจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศ เกี่ยวกับระบบการประกันคุณภาพอย่างเป็นระบบ โดยผู้บริหารและคณะครูทุกคนมีส่วนร่วม เมื่อประเมินเสร็จสิ้นแล้ว โรงเรียนนำผลการประเมินภายในจัดทำผลรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษาที่ครอบคลุมทุกด้านตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด และนำผลที่ได้มาเป็นข้อมูลสะท้อนกลับไปยังบุคลากร ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้รับทราบ เพื่อนำผลการประเมินไปพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาต่อไป องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษา และคุณค่าต่อวงวิชาการ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง สี่ มีผลการประเมินคุณภาพการศึกษา มีผลการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา ในระดับการศึกษาปฐมวัย มีการประเมินคุณภาพอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ติดต่อกัน สอง ปีการศึกษา คือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประเมินคุณภาพอยู่ในระดับดีเลิศ ติดต่อกัน สาม ปีการศึกษา คือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ซึ่งมีนวัตกรรมในการขับเคลื่อนคือ เอ็น เค โอ โฟร์ เอ Model ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการทดสอบในระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ที่สูงขึ้น และสูงกว่าระดับประเทศ จากการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบและมีคุณภาพ ส่งผลให้มีจำนวนนักเรียนสูงขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และได้รับรางวัลทั้งระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติดังนี้ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานการศึกษา หลักสูตรการจัดการศึกษา สามารถขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา มีการพัฒนาที่เป็นระบบ มีความต่อเนื่อง เป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบ เอ็น เค โอ โฟร์ เอ Model และกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี มีการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง และเผยแพร่ผลการดำเนินงาน ผ่านช่องทางเพจ Facebook ของโรงเรียน หรือเว็บไซต์ มีระบบการจัดข้อมูลสารสนเทศ ผ่านระบบ Microsoft Teams ผลลัพธ์จากการดำเนินงานสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาทั้ง สาม มาตรฐาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สะท้อนถึงคุณภาพ มาตรฐานการศึกษา ภายใต้การมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย